สวัสดีครับ พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ อันยองเซโยครับผม ไปมั่วทั่วทีปครับ ตามสโลแกนครับผม มื้อนี้มารับงานปรับนาครับ นาไผครับ นาเจ้าของครับ เอารถมาปรับนาครับ ปรับพื้นที่ครับ เคลียร์ให้ไฮ่มันใหญ่ครับ มันเป็นไฮ่น้อยครับ นี่ครับ ลงบ่กี่รอบก็คุ้งครับ นี่ไฮ่นา คันนาครับ นี่ปรับเป็นไฮ่ใหญ่หมดเลยครับ ส่วนตัวบนนี่แล้วแล้วครับ เสร็จไปแล้วครับ ตอนนี้น้องไทเกอร์ครับ ลูกชายเป็นคนขับอยู่ครับ ดูไทเกอร์ขับครับ ตอนนี้กำลังไล่ดินมาครับ ทำคันนาก่อนครับ ไล่ดินมาใส่คันนาครับ ตอนแรกว่าสิบ่ปรับครับ ก็เลยไถถิ่มไว้ครับ ก็เลยผิดล็อกจักหน่อยหนึ่งครับ วันนี้ก็เลยปรับมันเป็นไฮ่เดียวเลยครับ ไฮ่นี่ก็ประมาณเกือบไร่ครับ ที่สิเฮ็ดนี่ครับ ดับนั่นๆ ครับ ฝุ่นไงกุ๊บครับ เดี๋ยวเห็นเพื่อนๆ ถามมานะครับ ว่าอยากเบิ่งการลดหลังคาลงครับ ของผม ผมบ่ได้ตัดครับ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งอยู่ครับ ว่าเอาลงมาอยู่ประมาณใดครับ แล้วแต่เฮาสิมักครับ ของผมนี่บ่ได้ตัดครับ ถ้าตัดมันเสียดายครับ ผมก็เลยเลื่อนเอาครับ เดี๋ยวรอชมรีวิวครับ เลื่อนก็บ่ยากครับ ง่ายๆ ครับ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์มีสว่านครับ ก็สิง่ายครับ แต่ว่าไปลงกลึงครับง่ายกว่าครับ เพราะมันได้ใช้ดอกสว่านใหญ่ครับ ได้ควานฮูครับ ควานฮูมันใส่สลักใหญ่ได้ครับ ควันกุบทีบเลยครับ ตอนนี้ไล่ดินครับ ครั้งนี้มันสูงครับ ไล่ดินขึ้นไปครับ ฝั่งข้างใต้มันต่ำครับ เอาดินสูงๆ ขึ้นไปคันนาข้างบนครับ นะครับ วันนี้ปิดเทอมครับ ไปปิดเรียนครับ ใกล้ปีใหม่ครับ วันที่ 30 ครับ 30 65 ครับ ธันวาครับผม ลูกๆ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนครับ หยุดยาวครับ 4 มื้อ 5 มื้อครับ ถ้าเกิดพร้อมนี่ไปนาปังแล้วครับ อันนี้ยังบ่พร้อมครับ ก็เลยไปรับจ้างนาปังครับ นี่ก็เลยรับจ้างแถวปรับนาแถวบ้านเอาครับ ปรับนากบเฟืองครับ ไถกบเฟืองครับ สุดครับ ยุคใหม่ครับ เอาละครับ เกียร์ 2 แล้วครับ เต็มสตริงครับ ขับแบบสบายๆ ครับ บ่ได้เร่งรีบครับ บ่ได้แบบ บ่ได้กระทู้กระทั่งรถครับ ขับแบบนิ่มๆ ครับ เรื่อยๆ ครับ ขับสบายๆ ครับ ถนอมรถครับ ขนาดว่าถนอมนี่ครับ <laughs> เอ้า ฝุ่นขนาดครับ ช่วงนี้ครับ ฝนบ่ตกครับ ธันวาครับ จอห์นเดียร์ครับผม 5040D ครับผม 40 แรงม้าครับผม ออกมาได้เดือนหนึ่งพอดีครับ 155 ชั่วโมงแล้วครับ หลังจากที่จัดน้ำมันเครื่องไปครับ กับกรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิกไปครับ ลุยงานต่อครับ ส่วนมากก็บ่มีหยังครับ มีแค่เป่ากรอง เอาจาระบีครับ เช็คน็อตครับ ทุกอย่างยังปกติดีอยู่ครับ บ่มีหยังครับ ขาดแค่บ่ค่อยมีเงินเติมน้ำมันครับ ลากดินยาวๆ ครับ เหลือสองไฮ่สุดท้ายครับ ก็เสร็จครับ เฮ็ดไปแล้ว หนึ่ง สอง สามครับ สามไฮ่แล้วครับ สี่ไฮ่ครับ เบิกไปแล้วสี่ไฮ่ครับ เหลืออยู่อีกสองไฮ่นี่ก็เสร็จครับ รวมเป็นสองครับ ทั้งหมดมันหลายไฮ่อยู่ครับ จากสองไฮ่เป็นไฮ่เดียวครับ หลังหักมงก็บ่จากสามไฮ่เป็นไฮ่เดียวครับ ไฮ่นาครับ นี่ก็ดันขึ้นไม่คันนาครับ ให้มันใหญ่ๆ ไปเลยครับ น้ำมันบ่ค่อยอยู่ครับ มันคันน้อยครับ ถ้ามันใหญ่ๆ ครับ น้ำยังอยู่ ปีนี้มันแล้งครับ ปีหน้าย่านฝนมาแฮงครับ ก็เลยเอาใหญ่ๆ ไว้ คลิปนี้ยาวๆ เลยครับเด้อ ถ่ายยาวๆ เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับผม โป๊ะสายป่วงสกลนครครับผม ไปมั่วทั่วทีปครับ จอนเดียร์ครับ ทีมงานเที่ยงธรรมครับผม มีจอนเดียร์ มีคูโบต้า 2 ครับ ยันมา 1 ครับ ทีมงานครับผม สี่คันครับผม คันหนึ่งไปแล้วครับ สายคันเร่งขาดครับ มันจอดอยู่นะ มาจอดซื้อเลยครับ เด้อครับ มาจอดครับนะ แต่มาซอยขับครับผม <laughs> น้องไทเกอร์ครับ น้องไทเกอร์ครับ แหม นึกว่าเอฟเฟกต์ครับ ฝุ่นนะครับอันนี้ ใครบ่ใส่แนวกันจมูกนี่แน่นอนครับผม มาครับผม ชมกันยาวๆ ครับผม ไปแบบสบายๆ ครับ เบิ่งคือจะหมดกำลัง แต่บ่หมดครับ มันจะไปเรื่อยๆ ครับ จอนเดียร์ครับ สไตล์ของจอนเดียร์ครับ รอบเครื่องต่ำๆ ครับ ขับกันแบบสบายๆ ครับ ไปแบบสบายๆ เลยครับ ตอนนี้ให้ลูกชายครับ ครับผม ลูกไทเกอร์ครับผม วันหยุดครับ วันหยุดครับ ปิดช่วงปีใหม่ครับ แต่ขับอีกบ่กี่ปีครับ เพราะนี่ก็ ม.5 แล้วครับ ปีหน้าก็ ม.6 แล้ว หน่อยเข้าวิไลแล้วก็แล้วแล้วครับ บ่ได้ขับแล้วรถครับ มาแล้วครับ ขาล็อกสองคนนั้นมาแล้วครับ มาแล้วครับ ยาวๆ ครับ แบบแทบสิบ่ได้ตัดคลิปครับ ตอนม้างคันนา รื้อคันนา ถ่ายบ่ทันครับ มาบ่ทันครับ ไปแป๊บเดียวครับ แล้วแล้วครับ <laughs> คันนาเสร็จ คันห้าวอย่างนี้ครับ ตำแป๊บเดียวครับ เสร็จแล้ว ดินแข็งครับ อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ไปมั่วทั่วทีปครับผม อันยองเซโยครับ สโลแกนครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปหลายครับ ช่วงนี้ติดอนิเมะครับ การ์ตูนครับผม เบิ่งการ์ตูนครับ ตี 1 ตี 2 ครับ ได้นอนครับ กลางเว็นก็ทำงานนี่แหละครับ ถ้ามีช่วงปิดเทอมก็สิได้ถ่ายอยู่ครับ มีผู้ขับรถให้ก็ได้ถ่ายครับ ช่วงใดบ่เห็นก็คือทำงานอยู่ครับ แต่บ่ได้ถ่ายครับผม เดี๋ยวข้อดีข้อเสียครับผม ต่างหากแยกครับ เดี๋ยวขอลองใส่เบิ่งครับ จอนเดียร์ครับผม เป็นจั่งใดครับ แต่ก่อนผมซื้อผมก็ศึกษามา 4 ปีครับ ปีที่ 5 ครับ ยังได้เอาครับ เอากันตรงๆ เลยครับ เช็คทุกอย่าง ระบบเครื่อง ระบบซีล พวกน้ำมงน้ำมันครับ ราคาเท่าใดผมเช็คมาหมดครับ ก่อนที่สิซื้อครับ รู้ราคาอยู่ครับว่าเท่าใดครับ กรอง พวกทุกอย่างครับ ระบบทุกอย่าง เพราะว่าส่วนมากผมสิซื้อหยังผมสิศึกษาก่อนครับ แล้วค่อยซื้อครับ แม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ครับ ผมจะบ่รีบครับ ผมจะใจเย็นๆ ครับ ก่อนซื้อ ท่อไอเสียท่อเดิมนะครับเด้อ ผมก็ถามว่าแต่ง ผมไม่ได้แต่งครับ ท่อเดิมครับ ท่อมากับรถเลยครับ แค่ผมต่อปลายขึ้นน้อยเดียวครับ ให้มันเป็นแหลมๆ ครับ ต่อปลายท่อไอเสียน้อยหนึ่งครับ ประมาณหว่าง ความยาวก็ประมาณ 5 นิ้ว 6 นิ้วเลยครับ ต่อไปนิดนึงครับ หรือประมาณ 10 เซนนี่แหละครับ มาครับ พร้อมกับฝุ่นครับผม แหม่ เอฟเฟกต์หลายขนาดครับ เอ้ย สะใจครับ แบบยกขึ้นได้สูงขนาดเลยครับผม ยกใบมีดยกสูงเลยครับผม เอาดินขึ้นสูงครับ ปานคะน้านี่ครับ น้ำมันนี่เอาตรงๆ เลยนะครับ ได้แบบเอาทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนฮอด 5 โมงแลง เกือบ 6 โมงนี่ครับ หมดไปอยู่แล้วครับ ประมาณวันละ 700 ครับ ตีไปเลยครับ 700 ครับ หมดมื้อครับ งานแบบนี้ครับ งานดันๆ นี่ครับ ปรับที่ครับ ตีไปเลยครับ 700 ครับ พักเที่ยงครับ พักเที่ยงก็ประมาณบ่ฮอดชั่วโมงครับ แล้วก็ต่อครับ ก็สิหมดประมาณว่า 700 ครับ กรองอากาศเนี่ยผมซื้อไว้ตัวหนึ่งครับ รวมแล้วเป็นสองตัวครับ มากับรถตัวหนึ่งครับ แล้วก็ซื้อเพิ่มตัวหนึ่งครับ เพราะส่วนมากงานปรับที่นี่ผมใส่กรองตัวหนึ่ง ผมใส่แค่ครึ่งมื้อครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งกลับไปเป่าครับ ผมจะบ่ใส่หมดมื้อครับ ถ้าเกิดฝุ่นหลายๆ แบบนี้ครับ บางคนถามบอกว่า โอ้ย เอาไว้เป่าเทื่อเดียวเลยตอนเย็นก็ได้ บ่เลยครับเด้อ แล้วแต่ความถนัดไผถนัดมันครับ ของผมนี่คือใส่แค่ครึ่งวันครับ กรองตัวหนึ่งครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งใส่ครับ แล้วค่อยไปเป่าครับ แน่นอนครับผม สุดจัดปลัดบอกครับ แน่นอนครับผม แน่นอนครับ อยู่ในการไล่ดินครับ ไล่ดินมาทำคะน้าครับผม แล้วก็ปรับให้มันต่ำลงครับ เพราะว่าตัวนี้ไฮ่นี่มันสูงครับ สบายๆ ครับ คือผมนี่ เนี่ย ดับครับ <laughs> ไอ้ลูกชายครับ ทางไทเกอร์นี่เขาเจ้า นี่น่าเขาหัวไวครับ หัวไว มือไวครับ เขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ อ๋อครับผม 10 กว่านาทีครับ คะน้าเนี่ยเสร็จแล้วครับ แต่ได้ไล่ดินมาไกลนะครับเด้อ อยู่ในกล้องนี่ อยู่ในโทรศัพท์นี่เบิ่งคือใกล้ๆ ครับ จริงไกลครับ แน่นอนครับ